จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 96 ประจำปี 2024 นี้ครับ จะมีภาพยนตร์เรื่องไหน ได้รางวัลอะไรกลับบ้านไปบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ สนับสนุนโดยบริษัทยิปฟิล์มจำกัด โดยในตอนนี้ทางยิปฟิล์มเนี่ยกำลังปั้นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Dining ภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของวงการอาหารและก็เชฟชั้นสูง โดยได้นักแสดงนำรุ่นใหญ่อย่างอาตู่นพพลโกมารชุน มาฟาดคารมกับชาคริตแย้มนาม และก็เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ครับ บอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาและก็ดูน่าสนใจทีเดียว ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยสามารถช่วยสนับสนุนยิปฟิล์มได้ โดยการกดติดตามพวกเขาบนโซเชียลมีเดียครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ซึ่งบน YouTube เนี่ยทางทีมงานจะมีการอัปโหลดไดอารี่เกี่ยวกับการเดินทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ ไปจนกว่าหนังเนี่ยจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์อีกด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบงานเบื้องหลัง หรืออยากสนับสนุนภาพยนตร์ไทย อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในช่อง description ครับ มาเริ่มกันที่รางวัลใหญ่ก่อนเลยนะครับ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตกเป็นของ Oppenheimer ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตกเป็นของ christopher nolan จากภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ครับ บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมนั้น ตกเป็นของ Anatomy of a Fall ขณะที่บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม ตกเป็นของ American Fiction ครับ รางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม ตกเป็นของ The Zone of Interest ภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม ตกเป็นของ The Boy and the Heron ครับ ขณะที่ภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม ตกเป็นของ 20 Days in Mariupol ขยับมาที่รางวัลฝั่งนักแสดงกันบ้างนะครับ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของ cillian murphy จากภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ครับ ขณะที่นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของ robert downey jr. จากภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer เหมือนกันครับ นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมตกเป็นของ emma stone จากภาพยนตร์เรื่อง Poor Things ขณะที่นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ตกเป็นของ Da'Vine Joy Randolph จากภาพยนตร์เรื่อง The Holdovers ครับ มาปิดท้ายกันด้วยรางวัลฝั่งเทคนิคกันบ้างนะครับ การออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมหรือว่า Production Design นั้น ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่อง Poor Things ครับ การถ่ายภาพยอดเยี่ยมตกเป็นของ Oppenheimer รางวัลเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม ตกเป็นของ Godzilla Minus One ครับ การบันทึกเสียงยอดเยี่ยมตกเป็นของ The Zone of Interest การตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตกเป็นของ Oppenheimer ดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer เช่นเดียวกันครับ เพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่เพลง What Was I Made For จากภาพยนตร์เรื่อง Barbie ครับ การออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่อง Poor Things และรางวัลสุดท้ายอย่างการแต่งหน้าและก็ทำผมยอดเยี่ยม ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่อง Poor Things เช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยรางวัลออสการ์มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า ภาพยนตร์ที่ทุกท่านเชียร์เนี่ยได้รับรางวัลกลับบ้านไปบ้างหรือเปล่าครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ